อุ้มเด็กก่อนดีกว่าเออ จ๊ะเอ๋ไอ้อะไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ ไปนั่งบนรถก่อนไหมเนาะ
ไปนั่งไปนั่งรถ
นั่งไปนั่งรถเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนกลับไอ้ไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย อุ้มเด็กก่อนดีกว่าเออ จ๊ะเอ๋ไอ้อะไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ ไปนั่งบนรถก่อนไหมเนาะ
ไปนั่งไปนั่งรถ
นั่งไปนั่งรถเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนกลับไอ้ไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย
ไม่เป็นไรลูกป๊าป๊ากำลังมานะป๊าป๊ากำลังมาค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปมามีพาออกไปตรงนี้นะ ไม่ร้องไห้ลูกไม่ร้องไห้ โอ้ยไม่เป็นไรลูก มันรับใน
อุ้มเด็กก่อนดีกว่า จ๊ะเอ๋ไอ้อะไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ ไปนั่งบนรถก่อน
ไปนั่งไปนั่งรถ
นั่งไปนั่งรถ หมุนกลับไอ้ไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย อุ้มเด็กก่อนดีกว่า จ๊ะเอ๋ไอ้อะไรเก่งนะเก่งนะเราอ่ะ เก่งนะ ไปนั่งบนรถก่อน
ไปนั่งไปนั่งรถ
นั่งไปนั่งรถ หมุนกลับไอ้ไอ้คนที่ยืนตรงนี้ยืนเหมือนเดิมเลยหมุนกลับเลยช่วยประคองเขาขึ้นช่วยผมช่วยรับด้วย
หรือว่าเขาไม่ให้จอดหรอกหรือไม่ ไม่รู้เขาไม่เห็นใครจอดเลยอะ ไม่มีใครรู้มากว่าแรงว่ะ เขาไม่ให้จอดไม่รู้ไหม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ